ช่องตอนผมต่อจากเน่าก่อน คือแบบก็ผมรู้แล้วว่าช่องผมจะไม่ทอดทิ้งเกมในเกมนึงก็สาบจะอัดคลิปอยู่นะครับแต่จริงๆก็ ช่างมันเถอะก็ มาตีบอสกันนะครับก็เราจะมาตีบอสแล้วก็แจกกิลด้วยนะใครจะมาเข้ากิลกับผมก็เข้าได้นะนี่ อยู่เซิร์ฟเวอร์สี่สิบเอ็ดนี่กิลชื่อนี้เลยครับ นี่ตอน channel เป็นรูปตาเสร็จแล้วละมีตาหย่อนนะครับผู้เข้าก็มีแค่ผมคนเดียว ก็ผมก็รหัสผมก็พอใช้ได้อยู่ใครอยากเข้ามาก็เข้ามาได้นะ นะครับ มาตีบอสกันนะครับ แล้วตัวละครลงผมบอกเลยอุซบเนี่ยใช้ดีมากเลยแต่ตีบอสเนี่ยผมเอาไปลงแล้ว ความจริงผมอัพ เป็นเอ่อชอปเปอร์นิวเวอร์หกเป็นหกดาวได้แล้วนะแต่ขาดอุปกรณ์ เอาไปดูว่าผมขาดอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างนะ ผมขาดไม่กี่ชิ้นหรอกอุปกรณ์อะ ก็คือว่าตรงนี้มันเป็นสายไซคูนนะครับ ตัวหนึ่งผมสามารถอัพได้แล้วแต่ว่าตัวละครผมคราวนี้ขาดอีกสองตัวเว้ยผมก็เลยอัพยังไม่ได้ก่อน นั่นแหละมันเป็นประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละเออก็ต้องรอเก็บอะไรพวกนี้ เราจะไปแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราจะไปหนึ่งหนึ่งกับคนนี้แล้วกันนะเอาตัวเดียวพอสงสารเขา ไม่เอาเดือดทั้งตีเลยอยากโชว์พลัง โชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์ม อืม เพื่อนแตกหมดแล้วนะครับ เราไปตีบอสกันนะครับคิวเลยผมขอครับรูป ก็คือคือแบบนี้การรับคนเข้ากิลเซิร์ฟสี่สิบเอ็ด อืมเราไปเล่นกันต่อเลย เพราะผมใช้เวลา กี่เดือนในการปั้นโมโก้แบบนี้ใช้เวลาสองเดือนแต่ความจริงอาจจะใช้แค่เดือนเดียวแต่ผมเอาไปทำอย่างอื่นเออว่ามัน เอานั่นแหละไปสุ่มสายอื่นเว้ยไอ้ถังเบียร์แล้วที่ผมจะสุ่มสายมาโก้เพื่ออัพขึ้นไปอีกเลยแต่ผมลีลาไปเอาตัวใหม่ๆก่อน ทำไมมันก็เลยไม่ขึ้นสักทีตามภาพที่เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆเห็นนั่นแหละ มันยังไม่สามารถขึ้นดีนะ เหลือเหลือแค่นี้แหละมันจะแตกผมตีบอสไปแค่ไม่กี่ตัวเองนะเพราะผมทำเพราะผมตีคนเดียวนะ ใช่ผมอยู่คนเดียวในเรือลำนี้นะ แล้วผมก็ไม่ค่อยเล่นด่านนี้ด้วยนะไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมผู้ชมในกิลด์นะ เคยเข้ามาสักคน นี่ไม่มีใครเข้ามาในนี่เลยผมไม่ได้เปิดออโต้ด้วย อ้าวใครว่างออกมาอยู่กิลด์ผมก็ได้นะครับ ก็ บายครับ
บ้านที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรที่ชอบนั่งตั้งลงและชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลอง